เจ้าปล่อยตัวไปแล้วนะเจ้า กองเชียร์นะเจ้า
เร็วเร็วเร็วเลย
ต่อยมาติ๊กๆเลยนะเจ้าสีขาวกับสีฟ้าจะแซงกันแล้วไปใจเตอร์กองเชียร์นะเจ้าเกิดกันจริง
เอาแล้วครับเอาแล้ว สีเหลืองไหวหรือเปล่าสีเหลืองไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าเหลือง สีเหลืองไหวหรือเปล่า สีขาวแรงเหลือเกินครับตอนนี้โอ้โหดูสีเหลืองจะไหวหรือเปล่าครับ อ่ะกองเชียร์สีเหลืองครับกองเชียร์กองเชียร์สีเหลือง
เอาใจเอาใจสุดเลยเว้ยเอายกดึงไว้ดึงไว้เร็วเร็วเอาเลยเอาเลยเลยเร็วเร็วเร็ว
เอา ดูคู่นี้นะครับ
แหมเลยเลยสวยเลยเลยเลยเร็ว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 
ใครจะได้ครับใครจะได้ครับสีเหลือง
เร็ว เร็วเร็วเร็วมาเลย
สีเหลือง
เร็วเร็ว
โอ้โห สีเหลืองชนะไปแล้วครับ รอบที่หนึ่งครับรอบที่หนึ่งเอารอบที่สองเริ่มเลยนะครับ สีขาวจะไหวหรือเปล่ารอบที่สอง
ดึงไว้ศูนย์ดึงไว้เร็ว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 
ไหวหรือเปล่าสีเหลือง
ดึงกันเลย
โอ้โห
ช่วยกันช่วยกันเราช่วยกัน มาแล้วมาแล้วไอ้มาแล้ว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 
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าสีขาวไหวหรือเปล่าสีขาว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
หรือว่าสีเหลืองไม่ยอมรับรอบที่สองรอบนี้ไหวหรือเปล่า
เร็ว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 
ไหวหรือเปล่าสีเหลือง สีขาวว่าไงครับ เรียบร้อยครับสีเหลืองชนะไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าสีฟ้าโอ้โหดูสีแดงแล้วนะครับกองเชียร์สีแดงว่าไง เรียบร้อยครับโอ้โหสีแดงเอาชนะไปครับ สี สีขาวเข้ามาแล้วครับ
เร็ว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 
สีขาวได้ที่หนึ่งครับ แต่ว่าสีฟ้าได้ที่สองที่สามรอบระหว่างสีแดง
กองเชียร์สีแดงสีเหลือง กองเชียร์ค่ะกองเชียร์
ครับตอนนี้ครับสีแดงนำอยู่ครับไปแล้วครับสีเหลืองจะแซงแล้วครับตอนนี้สีเหลืองจะแซงแล้วนะครับ ไปแล้วสีเหลืองจะแซงสี
เร็ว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 
แน่นอนครับสงสัยตอนนี้ครับสีเหลืองกับสีแดงเอาละครับคู่ที่สีตรงนี้สี สีเหลืองจะแซงแล้วมาแล้วสี
เร็ว
มาแล้วครับตรงนี้สีเหลืองเข้าวินไปแล้ว
เร็ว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  เร็วเร็วเร็วพี่เร็ว ไป เร็วเอ้ย เร็วมา
สูสีนะครับสีขาวสีขาวสีเหลืองสีนะครับ อ่าสีขาวนะครับ
สุดกันให้โลน
ช่วยช่วยเราช่วยไอ้
ตามเมียค่ะชายหญิงนะคะชายสี่หญิงสี่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วพี่แล้ว แล้ว แล้วแม่แล้ว เดี๋ยวลุกก่อน เดี๋ยวลุกก่อน มันเข้ามาได้มันเข้ามาได้ แล้ว
อ่าสีฟ้าแตกนะครับ
เร็วเร็วเร็วยิงไปเร็วไป
อ่าสีขาวแตก อ่าครับ
นะคะพ่อหลวงคมกิจปิ่นศักดิ์นะคะท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าได้ให้เกียรติมา มอบรางวัลให้กับนักกีฬาไปแล้วนะคะอุ้มลูกตามเมียประเภทหญิงค่ะรักษาเท่าชีวิตนะคะอุ้มดีๆเนอร์อย่าไปให้แตก
เอาสูสีกันมากครับสีกันมาก สีแดงสีฟ้าสีขาว
อย่ารีบนะคะอย่ารีบ ตอนนี้นะคะกรองน้ำใส่ขวดนะคะ ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ เริ่มกระบวนการกินแล้วนะคะวันนี้นะคะมีทั้งขนมนะคะถั่วตัดนะคะแล้วก็ไข่ต้มนะคะ โปรดระมัดระวังในการกินนะคะ เนี่ยเข้าไปเชียร์ที่สนามได้นะคะตอนนี้นะคะ กองเชียร์เข้าไปเชียร์ในสนามได้นะ
เฮ้ยใหม่เอ้ยใหม่สู้ๆเอ้ยใหม่ใหม่สู้ๆเอ้ย
กีดขวางการตัดสินของคณะกรรมการนะคะ
เชื่อได้แรกเลยเฮ้ย
หลับหมดหรือยัง ไปแล้วไปแล้ว ด่านที่สองแล้ว
เอาเหรียญออกเลยลูกเอาเหรียญออกเลย
น้ำใส่ขวดค่ะประเภทสวยงาม
เช็คขีดด้วยนะลูกเช็คขีดด้วยแล้วพอแล้วป้า เอาเหรียญออกเอาเหรียญออกเออ
สีฟ้าไปแล้วสีเหลืองไปแล้วสีแดงไปแล้วค่ะสีขาวค่ะตามไปติด
เร็วเร็วเร็ว
ๆแล้วก็ระวังเด้อกินไข่นะกลัวแก้มเด้อ
กินไข่ก่อนกินไข่ก่อนมันจะได้ กินเลยกินเลยกินเลย
ไม่ตีกอบดีๆเนอร์ ป้าป้า เชี่ยวชาญขนาดสีอย่างได้เป็นสีเหลืองแหละ